สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดตามการตรวจสอบสารเสพติดที่ e-tech กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้ตัวแทนการตรวจสอบสารเสพติดนั่นก็คือ มีนานักศึกษาปี 2 แผนกการตลาด ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่า การตรวจสอบสารเสพติดของ e-tech นั้นทำไปเพื่ออะไร งั้นเราไปฟังอาจารย์ผู้ตรวจสอบสารเสพติดที่ e-tech กันเลยค่ะ
อาจารย์คะเราตรวจปัสสาวะกันทำไม
คืออย่างนี้ท่านผอ.มีนโยบายนะว่าเด็กนักศึกษาอีเทคทุกคนเนี่ยต้องรับการตรวจปัสสาวะทุกคนนะครับอย่างน้อยเทอมละ1ครั้งสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายเนี่ยเทอมละ2ครั้ง เพื่อตรวจหาสารเสพติดนะครับในปัสสาวะว่ามีอะไรบ้างของเราเนี่ยตรวจได้เกือบทุกประเภททั้งยาบ้ากัญชา ไอเคนะเพื่อดูแลสุขภาพเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองนะครับที่ส่งหลานเรียนที่ e-tech นะครับอันนี้จีหนูป่ะ
ใช่ค่ะ
จีหนูนะโอเคนะเดี๋ยวครูก็ทำการตรวจแล้วก็จะบันทึกใน ผลการตรวจว่าเป็นไงบ้างนะครับนะสบายใจได้ว่าเรียนที่ e-tech แล้ว น่าจะปลอดสารเสพติดนะครับนะโอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆ ก็อย่าลืมตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากสานพลังสร้างสุขโดยสช.
เดี๋ยวก่อน เพิ่งมาเรียนเหรอลูก แล้วทำไมถึงมาเรียนสายอ่ะ
อ๋อพอดีรถมันติดค่ะ
ในกระเป๋ามันมีอะไรแลลุกลี้ลุกลนเหลือเกิน ไหนมาให้กูดูหน่อยกระเป๋ามีอะไรบ้าง มาขออนุญาตดูหน่อย ขอดูหน่อยนะ มีอะไรบ้างอ่ะออกมาดิ
มีแต่เครื่องสำอาง
โอเค กูขอตรวจหน่อยนะ อะไรอ่ะ คืออะไรของใคร ของเพื่อนแล้วอยู่ในกระเป๋าหนูได้ไง มันอยู่ในกระเป๋าหนูก็แสดงว่าเป็นของหนูนะมีบุหรี่ในครอบครอง นะเดี๋ยวครูต้องหักคะแนนและพักการเรียน โอเคไหม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน รอแป๊บหนึ่ง มา อยู่เฉยๆลูก โอเค